พี่กี้ครับวันนี้เลยโอ้โหเป็นไงบ้างครับได้มาร่วมงาน
มาร่วมงานวันนี้เป็นไง
เป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีใจนะครับเพราะวันสงกรานต์ก็เป็น วันปีใหม่ของชาวไทยเราทุกคนก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานสงกรานต์กับทางสยามพารากอนนะครับแล้วก็เป็นวันที่ทุกคนก็จะได้พักผ่อนกลับบ้านแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของทุกคนในทุกปี
วันนี้มีการเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของเราด้วยเป็นยังไงบ้างครับชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ก็ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นกิมมิคที่ที่น่ารักนะหรือว่าพอทางพารากอนเขามีการ collaborate กับกับทางคุณฟิลิปโคเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เลยมีการเอาพวกตัว character อะไรต่างๆมาทำให้ธีมของสงกรานต์ในปีนี้ของทางพารากอนก็สนุกสนานแล้วก็ดูน่ารักขึ้นเลย
แล้วตัวเรามี plan ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนครับหรือว่ามีงานที่ไหนที่
ก็ มีที่นี่ที่เดียวเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่บ้าน
เออฝากเชิญชวนหน่อยนะครับ
ครับก็ฝากทุกๆคนนะครับผมสงกรานต์นี้นะครับเล่นน้ำกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่สยามพารากอนนะครับซึ่งเขาก็มีจัดงานอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีเหมือนเป็น theme park เล็กๆที่ collaborate กับมิสเตอร์ฟิลิปโคเบิร์ตด้วยนะครับก็อย่าลืมมาสนุกกันที่สยามพารากอนครับ
ล่าสุดแค่ร้อยล้าน
โอ้
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจครับจริงๆแล้ว ตอนที่ตอนที่เริ่มทำหนังเรื่องนี้หลานม่าก็ ไม่ได้ ไม่ได้มองว่ามันจะมันจะมาไกลขนาดนี้นะผมว่ามันเป็นมันเป็นหนังที่ ที่ไม่ได้เป็นเป็น พูดยังไงดีอ่ะ ไม่ได้เป็นหนังแบบ ใช่อะไรขนาดนั้นผมว่ามันเป็นหนังที่มันธรรมดาเรียบง่ายอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่ามันก็ อย่างที่ทุกคนก็อาจจะได้ดูอะไรเงี้ยมันเป็นหนังที่เต็มไปด้วย ความธรรมชาติความจริงแล้วก็ศีลธรรมของของสถาบันครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่หมายถึงว่า คนให้คุณค่ากับหนังเรื่องนี้มากขนาดนี้เหมือนกับที่ผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนแล้วก็รวมถึง พี่ๆทุกๆคนอะไรเงี้ยที่ทำงานงานนี้ก็ตั้งใจแล้วก็ให้คุณค่า
ซึ่งเราคาดคิดไหมครับแค่สี่วันทุกอย่างรายได้ของเรามันก็มาแบบเป็นร้อยล้านแบบเร็วมาก
โอ้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดเลยจริงๆแบบไม่ได้คิดอย่างที่บอกเลยคือจริงๆไม่ได้คิดถึงเรื่อง เรื่องตัวเลขเลยอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ความฟินของผมมันคือการที่ผมได้ทำงานที่ผมรู้สึกว่าผม happy แล้ว สำหรับผมมันจบตั้งแต่ผมทำงานงานนี้จบแล้วอ่ะหลังจากนี้คือคนดูจะ มีความสุขกับมันหรือว่าเข้ามาดูหรือได้อะไรไปจากมันมากน้อยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นกำไรซึ่งเหมือนว่าเรื่องนี้อาจจะแบบกำไรมากกำไรมากในเชิงความรู้สึกครับไม่ได้ทำเงิน
เราได้เช็ค feedback ไหมว่าแฟนๆออกมาแล้วร้องไห้กัน
ก็มีดูเรื่อยๆมีดูเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้ว ทางพี่ๆที่ทางทีมหลานม่าอะไรพี่พัฒน์พุ่มกับหรือว่า พี่ๆทีมนักแสดงอะไรเงี้ยทุกๆคนรวมถึงพี่ๆทีมเบื้องหลังแล้วก็ทีม Billkin Entertainment ทุกคนก็จะคอยอัปเดตอยู่ตลอดแล้วผมก็จะมีดูอยู่เรื่อยๆ
เราดีใจไหมที่แบบว่าเออหลายๆคนอยากกลับไปแบบกลับบ้านไปหาอาม่าอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดู
ดี
เขาเป็นไร
ภาพยนตร์แล้ว
ดีใจดีใจผมรู้สึกว่า ที่สุดของผมมันคือการที่หนัง หรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจากมันจะเป็นงานที่ ให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานอะไรเงี้ยมันจะเป็นงานที่มันให้ มันให้คุณค่าอะไรกับตัวเราอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า สำหรับส่วนตัวผมนะกับงานนี้ผมรู้สึกว่าการที่ผมทำงานนี้ผมได้ ผมได้ เครื่องเตือนใจแล้วก็เหมือนว่า ต้นตะกอนของของความคิดอะไรหลายอย่างในตัวชีวิตผมเองอะไรเงี้ยที่ผมกลับไป กลับไปทบทวนกับชีวิตตัวเองในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่เหมือนว่าทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ได้ความรู้สึกอะไรคล้ายๆกันแล้วก็เหมือนว่าต่างคนก็ต่างไปตีความแล้วก็เอาไป relate กับ ชีวิตของตัวเองแล้วก็ไปต่อยอดตะกอนเนี้ยในแบบของตัวเอง
หายเหนื่อยไหมครับเพราะว่าถ่ายทำมาค่อนข้างจะนานแล้วก็มีความกดดันเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ด้วย
ก็ก็หายเหนื่อยนะหายเหนื่อยดีใจมากดีใจมากๆแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้าโรงภาพยนตร์มาดูหลานม่านะครับ ก็ดีใจดีใจจริงๆแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากจะฝากทุกคนให้ไปดูด้วยใครที่ดูแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนทีมงานทุกคน
ก่อนก็สองร้อยล้านไหมครับเหมือนเดิมไหมครับ
บ้าพี่
มีคิดไหมมีคิดไหมสำหรับตัวบิวกิ้นอ่ะ
ฮะ
ก็คิดหน่อย
เพราะตอนนี้มันร้อยแล้ว
บ้า บ้านะ
บ้าน บ้านนี่คือเอามาคือสองร้อย
ผม อะไรนะบ้า
เออ
อะไรนะฮะ
ตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่
ก็ผมว่า อย่างที่บอกเลยจริงๆหมายถึงว่าเรื่องตัวเลขอะสำหรับผมมันมันไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับผมหมายถึงว่ามันเป็นแค่
ตัวเล็ก อืม
เค พี ไอ ของความรู้สึกที่ดีของผมเองกับทีมงานทุกคนนะผมว่าการที่คนเข้ามาดูคนมาสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับ สิ่งที่เราพยายามจะสอดแทรกลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้หรือคุณค่าที่เราพยายามจะสร้างในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ มีคนที่ได้รับคุณค่าจากมันจริงๆอะไรเงี้ยก็ ไปไกลได้เท่าไหร่ก็ มันเป็นความดีใจในเรื่องของของความรู้สึกมากกว่า
จะเรียกพระเอกร้อยล้านได้ไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
จะเรียกพระเอกร้อยล้าน
โอ้ย
เกิดไหม
บ้านะ บ้าพี่
เกิดเกิดไหมเกิดไหมเกิดไหม
ฮะ ก็เขินนะบ้าเลยเหรอ
เออ
บ้า
มันไม่ต้องบ้านแล้วมันจริงแล้ว
อะไรนะฮะ ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะก็
เออ
ต้องจำ
ก็ยิ้มรับก็ยิ้มรับ
ต้องจำใจยอมรับจำใจยอมรับไป
เออ แต่ญาติเราเยอะมากเลยนะครับ
จริงมา support
ญาติเราปิดโลสี่ร้อยห้าสิบคน
โอ้ก็จริงๆมีมีญาติญาติแล้วก็มีเหมือนว่า เพื่อนเพื่อนคุณพ่อคุณแอนอาม่าหรือเพื่อนๆของญาติๆด้วยครับแต่ว่าในในนั้นไม่ได้แบบไม่ได้เป็นญาติทุกคนก็จะมีคนที่อ่าเป็น แต่ว่าก็จะเป็นคนที่สนิทคือผมก็จะรู้จักทุกคนเลยเป็นคนที่หมายถึงว่าคุ้นเคยกากีนังกันแบบ
เออสี่ร้อยห้าสิบคนนี้คือเช็คชื่อมาครบ
ก็คบบ้างเติมตอนตอนงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเติมเลย เออ
อ๋อถ้าถ้าญาติเลยรู้จักหมดครับเราก็จะมีส่วนที่อย่างที่บอกคือเป็นเป็นเพื่อนของ อากงอาม่าป้าป้าเอียโกอาเจกอะไรอากูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็บางคนก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ก็ได้เห็นรูปก็ก็มาดูด้วย
แต่คนแซวว่าตอนนี้ Bbillkin กลายเป็นเปลี่ยนชื่อนามสกุลว่า Bbillkin ญาติเยอะ
กินญาติเยอะ
เออ
จริงๆครับ
จริงใช่ไหม
กินญาติเยอะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของญาติเราที่ไปดูเขาก็เสียน้ำตากันเยอะขนาดนี้
ผมว่าผมว่า มันเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกมันเหมือนกับ สารคดีแบบวัฒนธรรมคนจีนแต้จิ๋วอะไรเงี้ยในในไทยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า อันนี้ไอ้มุมนั้นน่ะผมว่ามันจะเป็นมุมที่ทำให้เขาแบบตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมว่าด้วยความที่ภูมิหลังของตัวละครมันมีความที่คล้ายกับตัวตนเขาหรือว่าครอบครัวเขาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกหมายถึงว่า บางคนที่เป็นเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนของญาติๆอะไรเงี้ยเขาบางคนก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนแต่หมายถึงว่าผมว่า เรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราทุกคนก็ เข้าถึงแล้วก็เข้าใจ บริบทของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้หรือว่ารายละเอียด ต่างๆของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อย่างไร
แล้วน้องพีพีว่าไงบ้างครับได้ไปดูเช็ค feedback ของฉากหรือยัง
น้องพีพีอ่ะน้องพีพีเขาก็เขาก็คอย
เฮ้ยน้องพีพี
คอยแบบให้กำลังใจอยู่ตลอด
เออเขาเขาว่าไงบ้างเขาได้ดู
ได้ดูวันรอบกาล่าเลย
แล้วว่าเป็นไงเป็นไงเขาเขาชื่นชม
เขาก็ร้องไห้น้ำตาไหลเลยครับ
เขาอยากไปซับด้วยเลยไหม
อะไรนะ ไม่รู้ซับหรอกให้มันเรียนรู้ซะบ้าง
เออ
เน่ เราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ก็เขาก็ภูมิใจแหละหรือว่าเขาก็พอจบหนังเขาก็มาคุยว่าเขาก็ เออ ยินดีกับทุกความสำเร็จของกันและกัน
เขาแซวเรายังว่าเราเป็นพระเอกร้อยล้าน
อะไรนะฮะ
เขาแซวเรายังพระเอกร้อยล้าน
เขาไม่แซวผมหรอกเขาไม่แซวผมหรอก
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้สิไม่รู้รอบหน้าเดี๋ยวถ้าเขามีโอกาสได้สัมภาษณ์สื่อเขาจะพูดออกมาหรือเปล่าแต่ว่าผมผมยังไม่ได้ยินนะ
เออต้องรอดู เออ แต่พีพีไม่ได้แซวตอนนี้แต่ว่าสกายแซวแบบว่าเป็นเออใช่สกายแซวว่าญาติ
ยากใช่ไหมฮะ
Bbillkin เยอะกับคนที่เป็นเพื่อนในชีวิตผมอีก
ใช่ครับก็สกายเขา <laughs>
ไปปอบยังไปปอบยัง
เขาเป็นเขาเขาแบบเขาคนพูดน้อยไงเขาเป็นคนพูดน้อย
เออไปปอบยัง
อะไรนะ
ไปปอบสกายยัง
ก็ยังไม่ได้ไปปอบเลยไม่ได้เจอเลยครับแต่ก็คิดถึงคิดถึงครับคิดถึงสกาย
เออ แล้วเป็นยังไงบ้างครับกระแสที่ตัวเองได้ดูบ้างครับ
ดีใจมากนะดีใจมากๆยิ่งยิ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ ก่อนที่หนังจะเข้าโรงอะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากแล้วก็ ภูมิใจกับหนังเรื่องนี้มากเพราะว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกเลยมันเป็นเรื่องของ หนึ่งคือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เราเข้าใจมันเป็นอย่างดี สองคือมันเป็นเรื่องที่ เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ให้คุณค่าให้ความรู้สึกให้ตะกอนอะไรกับเราแล้วเราก็อยากจะส่งต่อ ความรู้สึกเหล่านี้ผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คนที่ได้ดูอ่ะได้ความรู้สึกนี้กลับบ้านไปด้วย ก็ดีใจที่ผมได้ทำงานกับ ทีมงานทุกๆคนนะผมว่าอีกอีกประเด็นหนึ่งคือบรรยากาศในการทำงานอะไรเงี้ยมัน มัน happy มากแล้วก็ทุกๆคนก็ตั้งใจทำงานในในในบทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองในในทุกๆฝ่ายรวมมาเป็นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ ประกอบไปด้วยตัวตนของคนหลายๆคนมากๆที่ที่ที่เป็นส่วนแต่ละส่วน
หนังเรื่องนี้มีโอกาสได้ไปฉายต่างประเทศ
ก็จริงๆผมเห็นก็มีมี schedule ของ ของต่างประเทศมาบ้างแต่ว่าเห็นว่าจะเป็นช่วงถัดไปหลังจากหลังจากอ่าฉายในประเทศไทยอะไรเงี้ยแต่ผมว่า อ่าทาง จี ที เอส เขาก็หาโอกาสแล้วก็หาสถานที่ที่ที่จะพาภาพยนตร์ไปออกไปได้ไกลที่สุดที่จะเป็นไปได้
สงกรานต์มี plan อะไรยังครับหรือว่าทำงานครับสำหรับตัว Bbillkin เอง
สงกรานต์ก็ไปกับที่บ้าน
อ๋อ
ทุกๆปีก็จะไปกับที่บ้าน
ไปสาดน้ำพี่พีหรือยังจ๊ะ
อะไรนะครับ
สาดน้ำพี่พีหรือยังเขาเป็นนางสงกรานต์ด้วยนะปีเนี้ย
หรอ
ใช่เดี๋ยวมีงานออกเขามีงานออกแต่ไม่รู้
พีพีเหรอสาดน้ำใส่พีพีเหรอ ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเขาจะ เสียน้ำตา
แต่ถือว่า Bbillkin ก็ได้พักผ่อนกับครอบครัวในไปในตัวเลยใช่ปะ
ครับใช่วันสงกรานต์ทุกคนนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับขอให้ ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ทุกคนได้มีช่วงเวลาที่ดีกับตัวเองกับครอบครัวกับเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคนรอบตัวนะครับขอให้ทุกๆคนมีปีที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้สนุกเต็มที่กับวันสงกรานต์อย่างระมัดระวังครับ